น้ำส้มมาถึงแล้วครับ น้ำส้มมาถึงแล้วครับ
ค่ะ ทีนี้ น้ำส้มเอาไว้ทางนี้ใช่ไหมคะ
ครับ มาถึงแล้ว น้ำส้มเกล็ดหิมะ250แก้ว เขาจะยกซอยบ่ ผมยกได้บ่ล่ะ ยกได้ไหมล่ะเดี๋ยวผมยกเองก็ได้
แต่มันก็ไม่มีที่มานะ อยากมาทำบุญให้กับน้องๆก็เลย
อ๋อครับผมนึกว่าอันเลี้ยงเล็กหน่อยเนื่องจากวันเกิด
ก็วันเด็กแล้วแล้ววันเด็กไม่ว่างมาโรงเรียนก็ไม่น่า
อ๋อ สดชื่นเนาะครับ
ใช่ค่ะก็เลยมาทำวันนี้เลย
ครับ
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง ที่มาเก็บ พี่เขาบอกว่าให้ฝากมาที่โรงเรียนกับอาจารย์ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อาจารย์คะเดี๋ยวรบกวนเก็บไว้ให้พี่เขาด้วยนะคะอ๋อยังไม่ให้เงินพี่เขา
ทั้งหมดเป็น250แก้วเนาะ
ใช่เอาดาวเงินกันเหรอเป็นเท่าไหร่คะ
เป็น1,000ครับ
ค่ะพี่ขอบพระคุณนะคะเดี๋ยววันหลังถ้ามาอีกหนูจะอุดหนุนอีกค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับผม ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับ
ได้ค่ะน้ำส้มเราควรเอาไว้ด้วยกันไหม
ใช่
ตรงนี้
หรือว่ายก
พี่คะหนูรบกวนเอาน้ำส้มไว้ตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับ
มันหนักเลย
ขอบคุณค่ะยกหนวนไม่เราอันตรงนี้
ครับ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยครับ เอาคนด้วยครับ <laughs> โอเคครับโอเคครับ หนึ่งสอง โอเคครับขอบคุณครับ ผมขออนุญาตกลับนะครับขอบคุณครับ ครับ